ฮัลโหลโซเชียล เรานอนไม่หลับอะคืนนี้ เรายังไม่รู้เลยชีสเค้กที่ดังอยู่ในเฟซอะ ที่เป็นเด็กพัทลุงอะ เขาดังเพราะอะไรอะ
เราก็เด็กพัทลุงนะ
เราก็เด็กพัทลุงนะ แต่เราอยากรู้ว่าชีสเค้กนั้นน่ะเขาคือใคร ดังได้ยังไง อะไรประมาณนี้น่ะ
เขาโรคจิตเหรอ
เป็นโรคจิตหรือเปล่านะดังทั่วเฟซแล้วนะ
เขาดังเต็มหมดแล้วเนี่ยโอ้เสียงใหญ่
มันมีชื่อเสียงมากเลยอะ ชื่อเสียงในทางลบนะเราว่าแล้วนะมันต้องมาได้ไงเนี่ย
อืม ไม่มีอะไรจะพูดนะ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดแต่ฉันสงสัยว่าเขาคือใครเนี่ยเขาคือใครเขาคือใครเพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อย ชีสเค้กเด็กพัทลุงเขาคือใคร
เขาโรคจิตใช่ไหม เขาปัญญาอ่อนใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยบ๊ายบายนะ สวัสดี
แต่ฉันว่าดังกว่าจ๊ะคันหูด้วยนะ ไปนะ